สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้ลูกหลานของเราเนี่ยปิดเทอมเรามาปลูกนิสัยในการรักการปลูกให้กับเขากันดีกว่า วันนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะนำเสนอหลานสองคนคือน้องมิวสิกและก็น้องกีตาร์ที่จะมาเรียนรู้วิธีการปลูกแบบง่ายๆ เริ่มต้นจากต้นหอมแบ่ง มีวิธีการทำอย่างไรไปชมเรื่องนี้ด้วยกันเลยครับ
พี่มิวสิคพี่มิวสิคสอนน้องปลูกต้นหอมหน่อย
ได้เลย นั่งสิ เดี๋ยวน้องถอนต้นหอมขึ้นมา แล้วก็ตัดโคนต้นออก เดี๋ยวน้องเอาต้นหอมไปปลูกไว้ในกระถาง เดี๋ยวพี่ขุดหลุมให้นะ
จ้ะ
ปลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำนะ
จ้า ง่ายจังเลยพี่มิวสิค
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่พี่ปลูกเอาไว้ สวยไหม
สวยจ้า
มิวสิกปลูกได้ กีตาร์ปลูกได้ แล้วทำไมท่านผู้ชมจะปลูกไม่ได้ครับ
น้องมิวสิกบอกว่าน้องมิวสิกปลูกได้ น้องกีตาร์ก็ปลูกได้ ทุกคนปลูกได้ ผมหวังว่าพี่ๆเกษตรกรจะนำคลิปนี้ไปให้ลูกหลานของท่านดูนะครับ เพื่อที่จะชวนให้ลูกหลานของเราเนี่ยมารักการปลูกเหมือนกันกับเรา เวลาว่างที่จะเป็นประโยชน์ในช่วงนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องถอนต้น <laughs> เดี๋ยวน้องถอนต้นหอมขึ้นมา แล้วก็ตัดโคนต้นออก
Action มองน้องกัน
เดี๋ยวพี่เอาต้นหอม <laughs> ไม่ใช่
Action
จ้ะ